สวัสดีครับ วันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งจากร้านแมว Steam Shop นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวมีด Butterfly Knife Crimson Web Crimson Web นะครับอ๋อ โอ้ ถ้าเปิดตัวมีดก็ได้ใช้ไปกว่าครึ่งแล้ว แต่ว่าตอนควงมีควงด้วย อ๋อ ลายค่อนข้างสวยมาก ถ้าควง สุดยอดครับ สวยมาก เราไปดูที่มืดอยู่ ค่อนข้างสวยมากครับ รอยถลอกมีนิดหน่อย สวยจริงๆ สภาพเล่มนี้ก็ ใช้ทดสอบภาคสนาม ถือว่าโอเคครับ เป็นลายที่ ฟอร์มถลอกไม่มาก แต่ก็ถลอกพอสมควร โอเคครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 7,000 กว่าบาทใน Steam นะครับ แต่ถ้าผมรับกดให้ลูกค้าเนี่ยก็ประมาณสัก 6,700 ครับ ประมาณนี้ อันนี้เล่มนี้ลูกค้าสั่งมาผมเลยขอมารีวิว อัพลง YouTube ก็สวยมากครับ โอเคครับ วันนี้ก็ จบเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ